ตอนที่ 1036 การรวมตัวต่อต้านคางคก จัดพิมพ์โดยบิก สิ่งที่เกิดขึ้นกับเซดริกคือการปลุกให้ทุกคนตื่น เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อของการใช้เวอริทาเซรั่มในทางที่ผิดของอัมบริดแฮร์รี่จึงต้องจัดการประชุมฉุกเฉินเพื่อหารือเกี่ยวกับวิธีจัดการกับเรื่องนี้ ภายใต้สายตาที่จับตามองของสมาชิกดาเซดริกเล่าประสบการณ์ของเขาอย่างละเอียดที่ถูกคางคกเรียกให้ดื่มชาและเตือนให้ทุกคนระมัดระวัง คางคกไม่ควรมีเหตุผลที่จะสงสัยพวกเรา เราไม่ได้ใช้คู่มือป้องกันตัวเองเด็กหญิงเรเวนคลอกล่าว ตอนแรกฉันก็คิดอย่างนั้น อย่างไรก็ตามหลังจากที่ไปเยี่ยมห้องทำงานของอัมบริดฉันรู้สึกว่าเธออาจจะทนไม่ไหวอีกต่อไป การฉายภาพยนตร์ขนาดใหญ่คงต้องใช้เวลา เซดริกส่ายหัวและพูดว่า ฉันกล้า บอกว่าเธอต้องแน่ใจมากว่ากองทัพดัมเบิลดอร์มีอยู่จริง ฉันไม่แปลกใจเลยที่คางคกจะทำแบบนั้น อย่าเสี่ยงเลย เฟร็ดเตือนเขา คางคกใช้เวอริทาเซรั่มแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งผิดกฎหมายแม้แต่กระทรวงเวทมนต์ก็ยังห้ามใช้ของแบบนี้ แต่เธอเพิ่งหยิบมันออกมาใช้กับนักเรียนคนหนึ่งเหรอ แฮร์รี่เหลือบมองทุกคนที่อยู่ตรงนั้นและพูดอย่างใจเย็น ถ้าคุณยังมีโชคเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณคงได้แต่ภาวนาว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณ เราเซ็นสัญญาแล้วและจะต้องชดใช้สำหรับการทรยศก่อนสิ้นสุดภาคเรียนนี้ เฮอร์ไมโอนี่เตือน ทุกคนมีสีหน้าน่าเกลียดและยังจ้องมองไปที่เฮอร์ไมโอนี่ด้วยซ้ำ นี่เป็นความเสี่ยงที่คุณสมัครใจ ไม่มีใครบังคับคุณตั้งแต่ต้นจนจบ แฮร์รี่เตือนอย่างใจเย็น ใช่มันเป็นไปโดยสมัครใจและคุณต้องยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกก่อนที่จะเข้าร่วม น่าเสียดายที่มีบางคนลืมไปแล้ว เอาล่ะ มาพูดถึงความคิดของทุกคนกันทีละคน เฮอร์ไมโอนี่เปลี่ยนเรื่องเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่รู้สึกเขินอาย แน่นอนว่าในไม่ช้าก็มีคนเสนอให้แจกจ่ายยาแก้พิษให้กับอุมบริดจ์เวอริทาเซรั่มให้กับทุกคน ฉันคิดว่าตอนนี้ควรให้ความสำคัญกับการหยุดคางคกไม่ให้ใช้เซรั่มความจริงกับนักเรียนต่อไป โบนยกมือขึ้นแล้วพูด เราควรรายงานเรื่องนี้ต่อกระทรวงเวทมนต์ คางคกจะต้องมีระเบียบวินัยอย่างแน่นอน และจะไม่กล้ากระทำการโดยประมาทอีก ทันทีที่โบนเสนอแนวคิดที่ไร้เดียงสาเล็กน้อย สมาชิกส่วนใหญ่ก็ถูกปฏิเสธ คางคกเป็นสมุนของฝัดตอนนี้ฝัดได้เป็นผู้ตัดสินขั้นสุดท้ายในกระทรวงเวทมนต์แล้ว ถ้าคุณไปรายงานตัวคุณจะไม่ตกหลุมพรางใช่ไหม เออร์นี่แม็กมิลแลนคัดค้านการตัดสินใจไร้สาระนี้โดยตรง ทำอย่างนั้นฉันกล้า คุณจะต้องเป็นคนต่อไปที่ได้รับเชิญไปดื่มชาโดยคางคกอย่างแน่นอน เราสามารถบอกอาจารย์ใหญ่ดัมเบิลดอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ เฮอร์ไมโอนี่ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของโบนด้วย เพราะคางคกอยู่ในพันธมิตรกับกระทรวงเวทมนต์ เฮอร์ไมโอนี่ไม่รู้เฮอร์ไมโอนี่ไม่ทราบแต่เป็นความคิดที่ดีและเธอก็ลองดูได้ ฉันไม่คิดว่าผลที่ได้จะได้ผลมากนัก เป็นการดีที่สุดที่จะไม่คาดหวังสูง คางคกได้ใช้คำสั่งการศึกษาเพื่อควบคุมฮอกวอตส์แล้ว แม้แต่ดัมเบิลดอร์ก็ไม่สามารถทำอะไรคางคกได้ เซดริกก็ไม่ได้มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเฮอร์ไมโอนี่ อาจารย์ใหญ่เขียนว่า ฉันโน้มน้าวใจแผนของดัมเบิลดอร์มากกว่าที่จะรอจนกว่าคอร์นีเลียส ฟัดจะลงจากตำแหน่งแล้วปล่อยให้อัมบริดจ์ออกไปนั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย ท้ายที่สุดดัมเบิลดอร์เป็นอาจารย์ใหญ่ และในบางกรณีก็จะมีข้อกังวลบางประการและเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไร้ศีลธรรมขนาดนี้ บอกดัมเบิลดอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยสิ ช่วงนี้เขาอาจจะยุ่งเกินไปและอาจไม่มีเวลาสนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ยอมให้คางคกใช้เวอริตาซีรัมทรมานนักเรียนแน่นอน เห็นด้วยมากกว่านี้ คำกล่าวของเซดริกแต่เขาก็ยังพบข้อแก้ตัวสำหรับดัมเบิลดอร์ ถ้าคางคกไม่ได้ไปไกลเกินไปและมุ่งเป้าไปที่เขาทุกที่ จริงๆแล้วแฮร์รี่ก็ไม่อยากทำเช่นนี้และเพิกเฉยต่อคางคกเหมือนที่อัลเบิร์ตทำ ล้อเล่นรอให้เจ้าคางคกออกไปจากทางของตัวเองดีกว่าไหม น่าเสียดายที่คางคกไม่ยอมให้เขาทำอย่างนั้น เฟร็ดและจอร์จยกมือขึ้นแล้วพูดว่า เรามีวิธีแก้ปัญหาแบบครั้งเดียวจบใช่ไหม ฉันจะทำอะไรได้บ้าง มีคนถามทันที เราสามารถเปลี่ยนคางคกให้เป็นคางคกจริงๆแล้วปล่อยให้เธอหายไปชั่วคราวสัก 2-3 เดือน หลังจากที่ฟัดก้าวลงและจากไป เราก็สามารถเปลี่ยนคางคกกลับได้ ฉันคิดว่าศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์จะไม่ยอมให้เธออยู่ในหัวอย่างแน่นอน กวาดเข้ารับตำแหน่ง เฟร็ดและจอร์จมองหน้ากันและแสดงข้อเสนอของพวกเขา นี่มันไม่ไกลเกินไปเหรอ ราวกับว่ามันไม่มากเกินไปสำหรับเธอที่จะใช้เวอริทาเซรั่มกับพวกเรา จอร์จไม่ได้คาดหวังให้ทุกคนเห็นด้วยกับแผนนี้ เขาแค่พูดเพื่อเตือนทุกคน ใครจะทำล่ะ เราทำได้ เฟร็ดพูด ฉันค่อนข้างเก่งกับคาถาแปลงร่าง นี่เสี่ยงมาก เซดริกขมวดคิ้ว มันจะแจ้งเตือนกระทรวงเวทมนต์อย่างแน่นอน และอีกอย่างน้อย6 เดือนก็จะถึงวันหยุด ผมคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดี ใช่มันเป็นเรื่องปกติที่บางสิ่งจะเกิดขึ้นกับศาสตราจารย์ด้านการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด และเราทำได้เพียงขังคางคกไว้ชั่วคราวเท่านั้น ข้อเสนอของฝาแฝดวีสลีย์ได้รับการยอมรับจากทุกคนในทันที และพวกเขาเกือบจะยกย่องฝาแฝดวีสลีย์ว่าเป็นวีรบุรุษ อย่างไรก็ตามไม่มีใครคาดคิดเลยว่าจู่ๆจอร์จจะพูดขึ้นมาว่า แน่นอนถ้าจะทำทุกคนก็ต้องลงนาม แน่นอนว่าคุณไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยตัวเอง ถ้าคุณต้องการทำจริงๆ คุณต้องลากทุกคนลงน้ำเมื่อถึงเวลาถ้าคุณประสบปัญหาจะต้องมีคนช่วยต่อสู้ ฟ้าร้อง อาจกล่าวได้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาในหอพักเดียวกันกับอัลเบิร์ต ฝาแฝดวีสลีย์มีความรอบรู้มากขึ้นกว่าเดิม ทันทีที่จอร์จพูดจบเสียงสะท้อนดั้งเดิมก็หยุดลงและบรรยากาศในที่เกิดเหตุก็อึดอัดมาก นี่เป็นแผนสำรองไม่ว่าเราจะทำสิ่งนี้หรือไม่จะมีการพูดคุยกันในภายหลัง จอร์จไม่สนใจสีหน้าเขินอายของผู้อื่น เขารู้อยู่แล้วว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่เป็นอย่างไร เฮอร์ไมโอนี่ไม่ให้เวลาทุกคนพูดคุยกันต่อ เธอส่ายหัวแล้วพูดว่า ฉันไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เช่นกัน ความเสี่ยงค่อนข้างสูง มีไอเดียอะไรอีกไหม แฮร์รี่ถามพร้อมกับมองไปรอบๆฝูงชน ฉันคิดว่ายาแก้พิษเวอริทาเซรั่มน่าจะเป็นสิ่งที่ดี มีคนแนะนำทันที ไม่มีทางแม้ว่าวิธีการของเฟร็ดและจอร์จจะสามารถแก้ปัญหาได้ แต่มันก็สุดโต่งเกินไปและเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ต้องการเข้าไปเกี่ยวข้อง แน่นอนว่าถ้าเฟร็ดและจอร์จไม่ได้บอกว่าพวกเขาต้องการเซ็นสัญญา ผู้คนส่วนใหญ่จะเห็นด้วยกับความคิดเห็นของพวกเขาและถือว่าพวกเขาเป็นวีรบุรุษอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าเพื่อบรรเทาความลำบากใจ ทุกคนจึงตกลงที่จะใช้ยาแก้พิษของเวอริทาเซรั่มแน่นอนว่าไม่ใช่ทั้งหมดที่จะบรรเทาความลำบากใจ แต่เนื่องจากวิธีนี้ง่ายกว่าและสามารถเข้ากับไหวพริบและความกล้าหาญของอุมบริดได้ไม่นานนี้เซดริกเพิ่งอธิบายให้ทุกคนฟังว่าเขาถูกเรียกตัวไปที่สำนักงานป้องกันตัวจากศาสตร์มืดได้อย่างไร การแจกจ่ายยาแก้พิษให้กับเวริตาซีรัมให้กับทุกคนนั้นไม่น่าเชื่อถือ พวกเราไม่มีใครรู้วิธีเตรียมยาแบบนั้น เฮอร์ไมโอนี่เทน้ำเย็นใส่ทุกคนโดยตรง แน่นอนถ้าพวกคุณคนใดสามารถชงยาแก้พิษได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นเราจะจัดหาวัสดุยาให้กับคุณให้มากที่สุด จู่ๆเสียงในห้องก็หยุดลงอีกครั้งและทุกคนก็หันไปสนใจเซดริก อย่ามองฉันเลยฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรอัลเบิร์ตให้ยาแก้พิษเวอริทาเซรั่มไว้ว่าเขาไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ บางทีเขาอาจจะรู้สึกถึงบรรยากาศของเหตุการณ์นั้นก็ได้ คุณรู้ไหมว่าจะทนมันได้อย่างไร ระบบ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าไม่มีใครรู้วิธีปรุงยาแก้พิษ เราตามหาอัลเบิร์ตได้แล้วฉันคิดถึงเขา เขาไม่ว่าง เฮอร์ไมโอนี่ขัดขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ เอาล่ะ เลิกความคิดที่ไม่สมจริงซะอัลเบิร์ตได้ให้ความช่วยเหลือเรามากมายแล้ว สำหรับสูตรยาแก้พิษสำหรับการต้มเวอริทาเซรั่มเราได้รับแล้ว เฟร็ดอธิบายว่า ถ้าคุณต้องการดูสูตรและขั้นตอนของยาแก้พิษ คุณสามารถมาหาฉันและทำสำเนาได้ มันยากไหมแม้ว่าคุณจะทำตามสูตร แน่นอนว่าที่นี่มีนักเรียนที่เก่งเรื่องยาไม่ขาดแคลน มันยากมากและถึงแม้คนอื่นจะต้มมันจริงๆ ฉันก็รับประกันไม่ได้ว่าทุกคนจะกล้าดื่มผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปแบบนั้น เซดริกส่ายหัวเขารู้ดีว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่กล้าดื่มสิ่งที่เขาเตรียมไว้ ในท้ายที่สุดพวกเขาไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ เฮอร์ไมโอนี่จึงจดข้อเสนอแนะของทุกคนทีละคน แล้วเราควรทำอย่างไร คางคกอาจใช้เวอริทาเซรั่มกับทุกคนได้ตลอดเวลา ปัญหาต้องได้รับการแก้ไขและอย่างที่พวกเขาพูดคางคกก็พร้อมที่จะเพิ่มเวอริทาเซรั่มลงในเครื่องดื่มของพวกเขา ไม่ต้องกังวลเรามีแผนสำรอง แฮร์รี่มองไปที่เฟร็ดและจอร์จ พี่น้องวีสลีย์เดินต่อหน้าทุกคนภายใต้สายตาที่ซับซ้อนของผู้คน จริงๆแล้ววิธีการนั้นง่ายมากนั่นก็คือการชะลอเวลาและซื้อเวลาให้ทุกคนมาช่วยคุณ เฟร็ดเริ่มอธิบายให้ทุกคนทราบถึงวิธีจัดการกับอัมบริดและมีหลายวิธีในการชะลอเวลาเช่นการแอบวางยาพิษให้คางคกคำสาปทำให้เธอล้มลงและเป็นลมโดยไม่ตั้งใจ ยังไงก็ตามตราบใดที่คุณส่งคนคนนั้นไปโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นอัมบริดหรือตัวคุณเองเวลาจะถูกซื้อกลับไปกลับมา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคางคกยังไม่ยอมแพ้ ถ้าคางคกไม่ยอมแพ้ให้พาคนมาก่อปัญหาแล้วโยนระเบิดแก๊สเข้าไปในห้องทำงานของเขาเพื่อที่อัมบริดจะสอบปากคำคุณไม่ได้เฟร็ดพูดโดยไม่ได้คิดอะไรพวกเขาเคยทำสิ่งเดียวกันบ่อยครั้ง ถ้าอัมบริดยืนกรานที่จะกัดมันจริงๆเราก็ทำได้เพียงลองใช้คาถาลืมเพื่อทำให้คางคกลืมมันจอร์จกล่าวเสริมแม้ว่าเราจะฝึกแค่คาถาลืมกับหนูเท่านั้นฉันคิดว่ามันน่าจะใช้ได้คางคก มีใครรู้จักคาถานี้ไหม ฉันอาจจะรู้หลักการนี้แต่ฉันไม่เคยใช้มันเลยเฮอร์ไมโอนี่กล่าวนอกจากเฮอร์ไมโอนี่แล้วยังมีอีกหลายคนที่สามารถลืมคำสาปได้ คุณควรฝึกฝนโดยใช้เมาส์ก่อน นี่คงเป็นสถานการณ์นี้แม้ว่ามันอาจจะลำบากกว่าแต่อย่างน้อยคุณก็เลี่ยงการดื่มซีรั่มความจริงของคางคกได้แฮร์รี่ปรบมือหยิบกล่องขนมออกมา 2-3 กล่องแล้วพูดว่าเฟร็ดและจอร์จเต็มใจที่จะให้ทุกคนฟรี2 อันแน่นอนถ้าคุณใช้ทั้งหมดคุณจะต้องจ่ายเงินในภายหลัง เอาล่ะทุกคนมาที่นี่เพื่อรับขนมที่คุณชื่นชอบ ทุกคนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับความมีน้ำใจของเฟร็ดและจอร์จคุณต้องรู้ว่าทุกวันนี้มีสมาชิกดามากมายและลูกอมที่ออกฤทธิ์เร็วชุดนี้มีราคาอย่างน้อย7 เกลเลียน ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจก็คือว่าจะมีการซ้อมจริงในภายหลัง นอกจากนี้เราควรกระจายวิธีนี้ให้ทั่วทั้งปราสาทเพื่อที่คางคกจะไม่รู้ว่าใครเป็นสมาชิกของดาจอร์จเตือน ไม่มีปัญหาแฮร์รี่มองไปที่ลีจอร์แดน ไม่น่าจะมีปัญหาฉันคิดว่าทุกคนจะต้องพบว่ามันน่าสนใจหลี่เฉียวตันพูดด้วยรอยยิ้มตอนนี้มีคนจำนวนไม่น้อยที่เกลียดคางคกในโรงเรียน ต่อไปเราจะแสดงให้คุณเห็นว่าต้องทำอย่างไรเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์นั้นจอร์จโบกมือให้ทุกคนแยกย้ายกัน จากนั้นเขาก็จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าจะชะลอเวลาอย่างไร การสาธิตที่ทำโดยทั้งสองนั้นน่าสนใจมากจริงๆตัวอย่างเช่นหลังจากที่แอบใช้คำสาปยกขาเพื่อทำให้ใครบางคนล้มลงพวกเขาก็ใช้เครื่องรางอันน่าทึ่งเพื่อแสร้งทำเป็นว่าอัมบริดหมดสติไป ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ทุกคนมักจะรู้สึกว่าฉากนี้ดูคุ้นเคย หลังจากที่ลีจอแดนตื่นขึ้นมาบนเบาะก็มีเสียงปรบมืออันอบอุ่นดังขึ้น ในการทำเช่นนี้คุณต้องปกปิดให้เพียงพอหรือคุณสามารถทำได้โดยได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นอย่าให้คนอื่นรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ไม่อย่างนั้นมันจะลำบากมากจอร์จอธิบายให้ทุกคนฟังหากคุณทำไม่ได้ก็มีวิธีอื่นที่ง่ายที่สุด ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินเฟร็ดซึ่งล้าหลังอยู่จู่ๆก็ยัดขนมที่ออกฤทธิ์เร็วเข้าไปในปากของเขาแล้วก็หมดสติไปบนพื้น จากนั้นก็ไม่มีอีกแล้ว ในกรณีนี้คางคกทำได้เพียงส่งคุณไปโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยเท่านั้นจอร์จอธิบายต่อไปว่าฉันรับประกันได้ว่าคาถาช่วยชีวิตธรรมดาธรรมดาจะไม่ส่งผลต่ออาการโคม่าที่เกิดจากน้ำตาลโคม่าแน่นอนถ้าคุณกลัวเจ็บจากการล้มจะลองกินนูกัตเลือดกำเดาหรือลูกอมอาเจียนก็ได้มีให้เลือกหลายแบบ เฮอร์ไมโอนี่จดสิ่งที่พวกเขาอธิบายไว้บนกระดานดำขณะที่แฮร์รี่สรุปคาถาแกล้งที่อาจใช้ได้พวกเขาจะต้องฝึกฝนคาถาต่างๆที่อาจมีประโยชน์และทำแบบฝึกหัดจริงแยกกันเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกเปิดเผย ตราบใดที่คุณเรียนรู้วิธีทำก็ไม่มีปัญหาแม้ว่าคุณจะอยากแกล้งอัมบริดก็ตาม แม้ว่าวิธีแก้ปัญหาที่เฟร็ดและจอร์จมอบให้จะไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแต่ทุกคนก็พบว่ามันน่าสนใจและกระตือรือร้นที่จะลองใช้ ฉันแนะนำว่าอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าเซดริกต้องลุกขึ้นและเตือนทุกคนว่านี่เป็นเพียงแผนฉุกเฉินถ้าเป็นไปได้ทางที่ดีอย่าเจอเรื่องแบบนี้แน่นอน ถ้าคุณเป็นคนดีในการลืมคาถาบางทีการให้คาถาลืมแก่คางคกอาจเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแต่เป็นการดีที่สุดที่จะไม่เผชิญหน้าไม่มีใครรับประกันได้ว่าโชคของพวกเขาจะดีพอ เอาล่ะตอนนี้ทุกคนมาทีละคนทำงานเป็นคู่คนหนึ่งแกล้งทำเป็นอัมบริดอีกคนแกล้งทำเป็นว่าคุณกำลังจะถูกพาไปที่สำนักงานป้องกันตัวจากศาสตร์มืดแฮร์รี่ปรบมือแล้วพูดว่าเริ่มเลยเรามาเข้ากลุ่มกันเถอะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่างานปาร์ตี้จบลงได้สำเร็จ แม้ว่าทักษะการแสดงของหลายๆคนจะเกินจริงมากแต่พวกเขาก็ปล่อยให้ห้องแห่งความต้องการหัวเราะ คุณคิดว่าวิธีนี้เชื่อถือได้ไหมเฮอร์ไมโอนี่ซึ่งอยู่ท้ายสุดถาม ฉันไม่รู้แต่อย่างน้อยมันก็เป็นวิธีแก้ปัญหาแฮร์รี่ส่ายหัว ฉันว่าพยายามทำให้คางคกหายไปสัก 2-3 เดือนเฟร็ดกล่าว หรือต้องอยู่ในโรงพยาบาลสัก 2-3 เดือนจอร์จกล่าวเสริม ครั้งนี้คุณทำขนมที่ออกฤทธิ์เร็วได้มากมายจริงๆ รอนแปลกใจเล็กน้อยที่เฟร็ดและจอร์จแจกขนมให้ทุกคนฟรีๆซึ่งเสียเงินหลายแกลลอน เราไม่อยากทนทุกข์ทรมานถ้าเราต้องการให้คนซื้อขนมเราต้องให้พวกเขารู้ถึงผลกระทบของขนมเฟร็ดยักไหล่อัลเบิร์ตเรียกโฆษณานี้ว่า คุ้มค่ากับการใช้จ่ายโฆษณาสัก 2-3 แกลลอนจอร์จเห็นด้วยและยังสามารถแก้ปัญหาของเวอริทาเซรั่มและทำให้ทุกคนประทับใจอีกด้วย อัลเบิร์ตเรียกมันว่าปืนนัดเดียวได้นก3ตัวลีจอร์แดนกล่าว คนพวกนี้รวยจริงๆไม่สิควรจะบอกว่าอัลเบิร์ตรวยจริงๆเลยปล่อยให้พวกเขาใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายแบบนี้รอนส่ายหัวด้วยความสับสนเขาไม่เข้าใจจริงๆว่าการฆ่านก3ตัวด้วยหินนัดเดียวคืออะไร พวกเขาทำเงินได้มากมายจริงๆ พวกเขากำลังพยายามได้รับความนิยมเฮอร์ไมโอนี่เหลือบมองรอนแล้วอธิบายว่าพวกเขาวางแผนที่จะเปิดร้านขายเรื่องตลกและลูกค้าในร้านต้องเป็นนักเรียนของฮอกวอตส์ดังนั้นพวกเขาจึงวางแผนที่จะเปิดร้านขายเรื่องตลกก่อนออกจากโรงเรียนเพื่อสะสมความนิยมเพียงพอสำหรับร้านค้าฉันคิดว่านี่อาจเป็นคำเตือนของอัลเบิร์ตสำหรับพวกเขาอย่าลืมว่าพวกเขายังมีโฆษณาในเดลี่โปรเฟต